สวัสดีเพื่อนๆวันพฤหัสบดี เราต้องสิ่งดีๆมาดื่มกาแฟกับ vivi ไหม มีโต๊ะสวนหน้าบ้านมาดื่มกาแฟกับ vivi ไหมคะ สวนสวยสดชื่นเช้าๆ ใครจะเอา กาแฟดื่มกาแฟไหมนอนชมวิว นอนชมวิวกับ vivi ที่หน้าบ้านไหมคะ นอนชมวิวทิวทัศน์ ปลูกผักปลูกพริก ปลูกพริก ดูสิต้นบานชื่นโตแล้ว กับกาบเป็นกับกาบ ดาวเรือง พันเตี้ย เห็นไหม ดาวเรืองกำลังออกดอกพันเตี้ย vivi ทำพันเตี้ยๆเอาไว้นะ ดูดาวเรืองกำลังออกดอก มาดูดาวเรืองสิคะ เช้าๆเดี๋ยววิปิดโอ้ มีคนถามทำไมถึงเสียบ อันนี้ทำไมถึง จะสงกรานต์สงกรานต์ รดน้ำ โอ้พริกสดๆ รดน้ำรดน้ำ ทำสวน เรามีความสุขกับ สดชื่น <laughs> หน้ายังไม่ล้างเหรอพี่ สดชื่น อยู่สวนทำสวนไปดูสิ <sighs> ความสุขที่ลงตัว นะคะ ฝีมือของ vivi ภูมิใจปลูกอะไรก็เขียวพะนะ ขนาดปลูกหญ้านะนี่ อันนี้ดอกหญ้าในป่าปูนดูสิ vivi ไปเอาหญ้ามาปลูก มีแต่ต้นใหญ่ๆ เวลามันออกดอกสวยๆ ชอบธรรมชาติค่ะ ดูดาวเรืองฝีมือ ภูมิใจภูมิใจ กับกาบ ลูกทำไมเดินก่อนแม่เป็ดตัวนี้สามครอบครัวเป็ด เป็ดเขาขยันเดินก็เลยชอบ vivi ไม่ชอบลิงกับ ลิงมันสวดลวด ลิงกับหมูไม่ชอบ หมูมันสกปรก ดูสิ เวลาเช้าๆมาเห็นความสำเร็จของตัวเองนี่ไงดาวเรือง ทำไมบอกว่ามันเตี้ยวิมัน เมื่อก่อน vivi เคยมีพันธุ์สูง วิก็เลยไปเอาพันธุ์เตี้ยมาดู นี่ออกดอกแล้วค่ะ จะเป็นสีส้มสีเหลืองก็สวยหมด เพราะว่าเรา ดอกไม้ของพ่อหลวงพ่อหลวงชอบ ในหลวงร.9ชอบดอกดาวเรืองเห็นโอ้ยเตี้ยๆดู อันนี้ก็หนาแต่ก็ ถอนทิ้งก็ได้ถ้ามันหนาไป มันหนามันก็เบียดกันขึ้นอย่างนี้นะคะมันหนามันก็เบียดกันขึ้น มันเบียดเบียดเสียดสีดูสิถอนทิ้งเดี๋ยวพริกวิจะไป พริกก็โอ๊ย หักแล้วเหรอไม่จะมาโชว์ดอกว่ามันนี่แหละพันเตี้ย ปลูกเตี้ยๆแค่นี้มันก็ออกดอกก็เลยเรียกว่าดาวเรือง พันสูงเวลาลมมามันล้ม vivi ก็เลยเอาไม้นี่ไง อันนี้สีแดงสีเขียวนะนี่ดอกบานชื่นสีชมพู เอาไม้เสียบเอาไว้นี่ไง ดอกดก อันนี้รอบ3แล้วดอกไอ้ เนี่ยจำชื่อ ดอกไม้แต่ละพันจำรอบที่3ดูแล้วโอ้ยมันดกจนเวลาลมมามันก็ หักเพราะว่า vivi ก็ต้องทำความสะอาด แต่นี่แหละวิชอบนี่ไง ดอกมงกุฎดอกส้มจะออกดอกแล้ว มันจะเป็นสีส้มย้อยออกมาอย่างนี้ เหมือนในกล้วยไม้ป่านะ น้องเอเชียว่านึกว่าต้นตะไคร้นึกว่าต้น ไม่ใช่ค่ะต้นกล้วยไม้ป่า <laughs> มุมเนี้ยคืออะไรมุมนี้แบบนี้ อันนี้ก็ดอกไม้ป่า สีม่วงมาอยู่กับ vivi มันก็เลย ดอกหญ้าในป่าปูนสีม่วงก็สวยนะมาจับใส่กระถาง นี่ฝีมือเดี๋ยวเก็บผักอีตู หอยแม่หอย มากินผักอีตูแม่ใบสอยแล้วนะ รดน้ำแล้วนะนี่ไงหมูสกปรก หมูสกปรกมันเอาพริกยัดใส่ตูดมัน อันนี้พริกสูงแล้วค่ะพริก vivi จะดกมากเลยคอยดูคอยติดตาม คอยติดตามฝีมือตอนต่อไปนะจ๊ะนะจ๊ะนะจ๊ะ อันนี้ก็ออกดอกสวยงาม บานสะพรั่ง สีขาวฝั่งนู้นสีชมพู ฝั่งนู้นสีชมพูเดินเดินนั่น ทำทางเดิน ทำสวยสวยไว้ให้เจ้าของใหม่เขาดีใจดีใจ vivi เพราะว่าเราจะกลับบ้านแล้วค่ะ เดี๋ยวเชิญญาติมาสัก80คนมาเลี้ยง เจอกันที่เมืองไทย จะกลับบ้านเรารักรออยู่สดชื่นสดชื่นมากเลย สดชื่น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 เลยจริงๆหน้าบ้านก็เสียงนกเลย กรุกรูกรุกรู มาสูดอากาศเช้าๆดื่มกาแฟสักแก้วไหมคะ2แก้วก็ได้3แก้วก็ได้ค่ะ